สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยีนอีกแล้วนะคะ กับแอดยีนจากพี่น้องจ๋า วันนี้ก็กลับมา ฉากเดิมแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า กลับมาจากไปเที่ยวแล้วจ้า วันนี้กลับมา ลุยงานต่อจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็จะมาตามแนวทางมาฝากพี่ฝากน้อง เช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋ามาดูลาวสตาร์สิคะวันนี้ งวดวันที่เจ็ดดูสิโอ้ยตัวเด่นมาทั้งสองตัวทำไมยินเจาะไม่เข้าสักทีเนาะพี่น้อง พี่น้องก็อย่าลืมไปวิ่งไปลูดนะคะ หลายวันแล้วนะที่เจาะไม่เข้าอ่ะแต่ตัวเด่นมาทุกวันนะคะ ดูดิตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่หก ตั้งแต่วันที่หกลาวทีวีตัวเด่นก็มาก็เจาะไม่เข้าอีก แต่สตาร์ไม่มาเนาะตัวเด่น แต่มาดูวันที่เจ็ดสิคะ น่าเสียดายมากเลยตัวเด่นมาทั้งสองตัวมาทั้งลาวสตาร์มาทั้งลาวทีวี พี่น้องก็อย่าลืมสายวิ่งสายลูดนะคะ ยีนบางทียีนได้ตัวเด่นมาอาจจะเจาะไม่เข้าเนาะ หลุดเฉียดไปเฉียดมาเม็ดเดียวเม็ดเดียวอยู่ นั่นมันมันน่าเสียดายนะคะ พี่น้องจ๋าน่าเสียดายจ้ะ มันเฉียดมันนิดเดียวเองอ่ะ ดูสิ ลาวสตาร์ออกห้าสาม ห้าหนึ่งกระดูห้าศูนย์ห้าหนึ่งกระโดดไปไหนก็ไม่รู้ไปสักไกลเลยห้าสามไปไหนก็ไม่รู้ ไม่น่าเลยยีน อย่างลาวทีวีก็เหมือนกันดูสิหกศูนย์หกหนึ่งแล้วหกสองไปไหนก็ไม่รู้ตายแล้ว อย่าลืมนะคะตัวเด่น ตัวเด่นมาบ่อยมาก แต่เจาะไม่เข้า เสียดายจังเลยอ่ะโดดไปโดดมา ยีนเอ้ยยีน ก็ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องจ๋าตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ตามรับชมรับฟังยีนได้ทุกวันจ้าแต่ตัวเลขก็อย่าตามทุกวันนะคะตามรับชม รับฟังให้กำลังใจยีนได้ทุกวันนะคะ อันนี้ก็จะมาตามต่อนะคะสำหรับลาวที ทีวีกับลาวสตาร์เนาะแล้ววันนี้ก็มีลาวพัฒนาด้วยนะคะ มีทุกแนวทางแต่พี่น้องจ๋าวันนี้ก็อย่าลืมไปรับชมรับฟังยีนได้ทุกแนวทางนะคะตามลุ้นด้วยกันจ้า วันนี้ก็จะมาตามต่อนะคะ ตามต่อลาวสตาร์บวกลาวทีวีกับพี่น้องจ๋า ลุ้นๆไปด้วยกันจ้า วันที่แปดเนาะ เดือนสามปีหกสี่จ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวยินจะยกตั้งให้ดูชัดๆนะคะ อาจจะไกลไปนะคะเดี๋ยวยินจะยกตั้งให้ดูนะคะแนวทางจ้า ลาวสตาร์นะคะ สูตรสองจ้าพี่น้องจ๋าสูตรสองดั้งเดิมจ้า บวกลาวทีวี งั้นเคยจ้ะ ตัวเด่นก็จะให้สองตัวเหมือนกันนะคะวันนี้ ตัวเด่นนะคะ หนึ่งกับสองจ้า หนึ่งกับสองนะคะ ก็จะเจาะหนึ่ง เจาะหนึ่ง เจาะหนึ่งก่อนนะคะ ยินจะ วันนี้จะรูดให้เลยนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกจ้ะพี่น้องจ๋า สองสี่หกเอาทำไมเยอะจัง ทำไมเยอะจังเลยวันนี้ เจ็ดคู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยินจะตัด ตัวที่ชอบให้นะคะ สองหนึ่งสองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด เด่นละเจ็ดคู่นะคะ ตัวเด่นมาแต่กระโดดไปกระโดดมาหลุดยีนก็เลยรูดให้ซะเลยเดี๋ยวยีนจะลอง ตัดตัวที่ชอบนะคะ ตัดตัวที่ชอบให้นะคะ หนึ่งสองสาม เบิ้ลจะมาไหม ดูดิหนึ่งสองสองหนึ่งตัวเดียวกันนะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะพี่น้องคะ ก็เลยดูเยอะเนาะ หนึ่งสองกับสองหนึ่ง จะมาด้วยกันไหม ส่วนมากก็ไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่นะคะกับลาวสตาร์ ตัวเด่น จะไม่ค่อยมาด้วยกันเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แคปหน้าจอไว้ได้นะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะชมเพื่อเป็นแนวทางจ้า ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ สำหรับเพื่อนเก่า เอฟ ซี เก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยิงด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ